อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
พรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศแมนซิตี้พบกับอินเตอร์มิลาน แมนซิตี้กวาดแชมป์ไปแล้วสองรายการในฤดูกาลนี้ นั่นคือพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพ แน่นอนพวกเขาต้องการสร้างประวัติศาสตร์กับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรก และเป็นการคว้าสามแชมป์ในซีซั่นเดียวกันอีกด้วย แถมรอบที่ผ่านมาพวกเขาผ่านมาแล้วทั้งเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก สองทีมเต็ง ชนิดที่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากมาย ขณะที่อินเตอร์มิลานเจ้าของแชมป์รายการนี้เมื่อปี สองพันสิบ ทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้แบบไม่มีใครคาดคิด รอบที่ผ่านมาพวกเขายังไม่เจอของแข็งมากนัก ทั้งการผ่านเอซีมิลาน เบนฟิก้าและปอร์โต ต้องมาลุ้นกันว่าเมื่อเจอของจริง งูใหญ่จะงัดฟอร์มเทพกลับมาผงาดคว้าแชมป์รายการนี้ได้อีกครั้งหรือไม่ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับอินเตอร์มิลาน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศ วันเสาร์ที่ สิบ เมษายนนี้ ณ สนามอาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียม เวลา สองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเรียกได้ว่าพร้อมสุดๆณเวลานี้ โดยพวกเขาไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บ หรือไม่พร้อมลงสนามเลยแม้แต่คนเดียว เวลานี้ตัวหลักอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ แจ็คกิลีด เควินเดอบรอยน์ หรือจอห์นสโตน ต่างพร้อมลงสนามในเกมนี้ทั้งหมด ส่วนฝั่งทีมของซิเมโอเน่ อินซากิจะไม่มีชื่อของดาวเบิร์ตที่บาดเจ็บเข่าในเกมนี้แน่นอนแล้ว และยังต้องลุ้นความฟิตของโจควินกอเรอาว่าจะกลับมาฟิตทันได้หรือไม่ แต่พวกเขาจะได้เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งอย่างเฮริก มคิตยาน กลับมาลงสนามช่วยทีมอีกครั้ง เป็นคู่ชิงชนะเลิศที่ไม่มีใครคาดฝันว่าจะมาพบกันในช่วงต้นฤดูกาล แมนซิตี้เองเป็นตัวเต็งอยู่ทุกปีอยู่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่อินเตอร์ก็ต้องบอกว่าน่าเซอร์ไพรส์พอสมควร อาจเพราะด้วยการที่พวกเขาไม่เจอคู่แข่งที่แข็งมากในรอบก่อนๆ แต่ก็ต้องยกเครดิตการทำทีมให้กับอินซากิที่โดดเด่น สามารถพาทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียมาครองได้ก่อนหน้านี้ รวมถึงเข้าชิงในรายการนี้ได้ แน่นอนว่ารูปเกมแมนซิตี้จะเปิดเกมรุกเข้าใส่ตามสไตล์ ส่วนงูใหญ่จะแพ็กเกมรับและเล่นอย่างรัดกุมรอสวนกลับ แฟนแมนซิตี้หลายคนมองว่าอาจจะเป็นงานง่าย แต่หากดูชื่อชั้นนักเตะแต่ละคนของอินเตอร์ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เกมนี้น่าจะต้องวัดกันที่แท็กติก รวมถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามความร้อนแรงปานแสงอาทิตย์ของพลพรรคซิติเซนก็น่าจะมีดีมากกว่า และจะเฉือนชัยชนะคว้าที่เป็นแชมป์ไปครองได้สมใจอยากในที่สุด คาดการณ์แมนซิตี้จะชนะอินเตอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอเดอร์สันสัญญากับลูกสาวว่าจะย้อมผมสีฟ้าหากแมนซิตี้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก เอเดอร์สันให้คำมั่นสัญญากับลูกสาวหากแมนซิตี้คว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกจะย้อมผมสีฟ้าอีกครั้ง เอเดอร์สันผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลจะลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนซิตี้ที่จะพบให้กับอินเตอร์มิลานในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศที่กรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีในค่ำคืนวันเสาร์นี้ เพื่อโอกาสในการคว้าทริปเปิลแชมป์ ก่อนหน้านี้ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเก้า เคยย้อมผมสีน้ำเงินมาแล้วเพื่อฉลองที่ทีมของเป๊ปรักษาตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งเป็นเกมที่สามติดต่อกัน เจ้าตัวเปิดเผยว่าผมสีฟ้าเป็นคำขอมาจากลูกสาวคนโตของเขาและเขาสาบานว่าจะทำอย่างนั้นอีกครั้งหากแมนซิตี้เอาชนะอินเตอร์มิลานและคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ ลูกสาวของผมขอให้ผมย้อมผมเป็นสีฟ้าเพื่อสิ่งนั้นมันเป็นสเปรย์สำหรับเด็กแน่นอนถ้าเราเป็นแชมป์อีกครั้งเราจะย้อมผมเป็นสีฟ้าโดยเฉพาะกับสเปรย์สีของเด็กที่สระออกได้ไม่ได้ติดแบบถาวร เมื่อถูกถามว่าเจ้าตัวสามารถโน้มน้าวให้ทั้งทีมแมนซิตี้ทำสีผมแบบเขาได้หรือไม่เอเดอร์สันตอบว่าผมก็ไม่แน่ใจมีผู้เล่นหลายคนที่ไม่มีผม แม้ว่าแมนซิตี้จะคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ คัพมาแล้ว เอเดอร์สันกล่าวว่าพวกเขาจะไม่พอใจจนกว่าจะได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกและเจ้าตัวอ้างว่าไม่เคยรู้สึกกดดันแม้จะเล่นให้กับแมนซิตี้ด้วยความเสี่ยงสูงและคิดว่าผู้รักษาแมนซิตี้ต้องใจเย็นและเล่นอย่างมีบุคลิก อัลอาลีบินตรงเจรจาแมนซิตี้หวังสู่ขอริยาดมาเรส ประธานสโมสรอัลอาลีทีมดังจากลีกซาอุดิอาระเบียบินตรงมาที่อังกฤษ เพื่อเข้าเจรจากับแมนซิตี้ในการดึงตัวริยาดมาเรสไปร่วมทีม อย่างที่ทราบมาดีว่าตอนนี้แมนซิตี้กำลังอยู่ในเส้นทางการลุ้นทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลหน้า หลังผ่านมาแล้วทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษและ เอฟ เอ คัพเหลือถ้วยสุดท้ายอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกโดยหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้น่าประทับใจคงหนีไม่พ้นริยาดมาเรสที่ซัดไป สิบห้า ตุง สิบสาม แอสซิสต์จาก สี่สิบเจ็ด นัด ล่าสุดฟาบิโซ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีรายงานว่าประธานสโมสรอัลอาลีทีมดังจากแดนอินทรีมรกตได้เดินทางมาที่อังกฤษเพื่อเข้าเจรจากับตัวแทนของมาเรสด้วยตัวเอง และด้วยความหวังว่าจะดึงแข้งดังชาวแอลจีเรียนรายนี้ไปร่วมทีม โดยเรือใบสีฟ้าเองก็พร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมแต่จะไม่มีการปล่อยแบบไร้ค่าตัวอย่างแน่นอน โดยตอนนี้ลีกของซาอุดิอาระเบียกำลังเป็นที่จับตามองของแฟนบอลทั่วโลกหลังจากที่มีหลายทีมทุ่มเงินมหาศาลในการดึงนักเตะระดับโลกไปร่วมทัพทั้งโรนัลโด เบนเซม่า และเอ็นโกโลกองเต้เป็นรายล่าสุด เป๊ปมั่นใจอังเก้ไปได้สวยในพรีเมียร์ลีกแน่นอน เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เชื่ออังเก้ปอสโคกูผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์จะทำผลงานได้ดี เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการจอมเทคนิคของแมนซิตี้ได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าอังเก้ ปอสเซโคกูผู้จัดการป้ายแดงของท็อตแนมฮอสเปอร์จะทำผลงานกับทีมได้ดีอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ดี อังเก้เพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของไก่ได้ทอง ซึ่งที่ผ่านมาเป๊ปเคยดวลฝีมือกับเขามาแล้ว ตอนคุมเรือใบสีฟ้าอุ่นเครื่องกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เชื่อว่าพรีเมียร์ลีกนั้นน่าจะเข้ากันได้กับการคุมทีมของอังเก้อย่างแน่นอน และจากการที่อังเก้ได้มาคุมสเปอร์ในซีซั่นนี้ทำให้เป๊ปออกมากล่าวว่า ผมว่าเราจะได้เห็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมกำลังมาทำงานในพรีเมียร์ลีก ผมโชคดีที่เคยพบกับเขาที่โตเกียวเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เขาเป็นผู้จัดการทีมโยโกฮาม่าซึ่งเป็นสโมสรในเครือของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปและเป็นการพูดคุยที่น่าสนใจ เพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าของกลาสโกเซลติกด้วย และผมเชื่อว่าเขาจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้สบาย และเป็นผู้จัดการทีมที่น่าจับตามองคนหนึ่ง ดาเมียน ลั่นใส่เต็ม หยุดแมนซิตี้ หยิบแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มาโตดาเมียนกองหลังของอินเตอร์มิลาน สโมสรดังแห่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ตั้งเป้าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดของเขา กองหลังวัย สามสิบสาม เคยค้าแข่งกับแมนยูช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า และเคยดวลกับแมนซิตี้มาแล้ว สี่ ครั้ง ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง การเป็นอดีตนักเตะแมนยูน่าจะเป็นแรงกระตุ้นพิเศษเลยล่ะ มันดีที่จะได้ดวลกับพวกเขา เพราะมันเปรียบเสมือนดาร์บี้แมตช์สำหรับผม เราต้องพร้อมและลงเล่นตามเกมของเราเพื่อชนะพวกเขา มันไม่ใช่งานที่ง่ายอย่างแน่นอน พวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่เราเองก็มีคุณภาพไม่แพ้กัน เราต้องแสดงให้พวกเขาเห็น เราต้องแสดงความสามารถว่าเราจะเอาชนะพวกเขาได้ แจ็ค กรีลิชตัวรุกของแมนซิตี้เปิดใจ การได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคือฝันที่กลายเป็นจริงของไอ้หนุ่มจากมิดแลนด์ประเทศอังกฤษ และมันคงตราตรึงใจตลอดกาลหากช่วยต้นสังกัดปลดล็อกแชมป์ประวัติศาสตร์ นี่คือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมผมมาเล่นให้กับแมนซิตี้ การได้เล่นนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกและมีบทบาทสำคัญต่อทีมในทุกรายการปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือ เอฟ เอ คัพ มันคือความฝันของคุณที่เติบโตขึ้นมาบนถนนลูกหนัง ผมก็บอกตัวเองเมื่อ ห้าหก ปีก่อนว่าต้องทำให้ฝันเป็นจริง กระทั่งผ่านมาถึงและเล่นนัดชิงร่วมกับผู้เล่นชุดปัจจุบัน มันช่างเป็นเอกสิทธิ์และฝันที่เป็นจริง แจ็คมีอิทธิพลอย่างมากต่อเกมรุกแมนซิตี้รายการนี้ สร้างสรรค์โอกาสทีม ลุ้นสกอร์ สามสิบห้า ครั้ง ส่งผลดีแก่ทีมซัดรวมไป สามสิบเอ็ด ประตูจากการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งสิ้น สิบสอง เกม แมนยูพบแมนซิตี้นัดชิง เอฟ เอ คัพและอิลคาย กูโดกัน กัปตันตัวเก่งแห่งเรือใบสีฟ้า นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพแมนยูพบแมนซิตี้ เกมจบลงที่เรือใบสีฟ้าเฉือนชนะผีแดงไปได้ สองหนึ่ง โดยอินคายกุนโดกันกัปตันเรือใบสีฟ้าซัดไปสองประตูและคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ไปครอง ซึ่งกุนโดกันกำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้และมีหลายทีมที่ให้ความสนใจอย่างเช่นบาร์เซโลนา แม้ว่ากุนโดกันใช้สัมภาษณ์หลังเกมว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาหรือย้ายทีม แต่ก็มีแนวโน้มสูงที่จะย้ายออกจากเรือใบสีฟ้าเนื่องจากสัญญากำลังจะหมดลง หากนี่เป็นปีสุดท้ายของเขาที่ลงเล่นให้กับแมนซิตี้ก็จะถือว่าเป็นการปิดฉากที่สวยงาม โดยปีนี้อาจจะได้ถึงสามแชมป์กับแมนซิตี้ ต้องรอดูกันว่าในศึกนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนซิตี้จะเอาชนะอินเตอร์มิลานได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามกุนโดกันก็น่าจะเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ผูกพันกับแฟนบอลแมนซิตี้